คุณต้องละวางความตัดสิน ไม่จัดไม่ตัดสินใดๆทั้งสิ้น แล้วอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ รู้เท่าทันวาระอารมณ์ตัวเองตลอดเวลา อย่าไปโฟกัสคนอื่นนอกจากตัวเราเองค่ะ ถ้าคุณมัวแต่เอาจิตไปเล่นกับคนอื่นนะ บอกเลยว่าโหปั่นป่วนตายอ่ะ โดยเฉพาะ twin นะคะ ถ้าคุณมัวแต่ไปโฟกัสอีกฝั่งนะ คุณทำอะไรไม่ได้หรอก จิตวิญญาณคุณก็ไม่เลื่อนด้วย แล้วคุณจะไม่ได้โฟกัสภายในเลยค่ะ แล้วคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณเกิดมาทำอะไร แต่ถ้าคุณโฟกัสตัวเอง โดยการที่นั่งสมาธิจิตนิ่งว่างคุยกับ higher self บ่อยๆ เดี๋ยวคุณจะรู้เองค่ะ อย่างเช่น คุณจะมี sense สัมผัสมันจะค่อยๆเปิด เดจาวูเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆบอกเอง แล้วคุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้น อาจารย์ถึงย้ำเสมอว่า เมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเองเมื่อไหร่ คุณจะคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีในชีวิต แต่ถ้าคุณด้อยค่า คุณหมดกำลังหรือคุณแบบท้อถอยท้อใจหรือคิดว่าเราทำไมเจอแต่เรื่องเลวร้าย มันก็จะวนอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าคุณไม่เอาเรื่องเหล่านั้นออกไปค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนพลังงานซะ เปลี่ยนที่ตัวเอง แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยน